นิยายเสียงเรื่อง เทวิกาที่แปลว่าเทพธิดา บทที่สามสิบหก ปัญหาเริ่มมา แปดโมงเช้า โฉมฉายลงมาที่ประชาสัมพันธ์ เมื่อคืนเมคินไม่ได้ตามเธอไปที่ห้อง แล้วเขานอนไหน ไม่มีใครพูด ไม่มีใครบอก ไม่มีใครให้คำตอบเธอได้ บอกว่าเป็นความลับของเจ้านาย โฉมฉายโวยวายว่าเธอเป็นภรรยาเจ้าของโรงแรมแห่งนี้ จนผู้จัดการจะต้องเชิญออกไปสงบสติอารมณ์ที่ห้องรับรอง นี่ คุณผู้จัดการ บอกฉันมานะ ว่าคุณเมคินพักที่ห้องไหน ถ้าคุณไม่บอกฉัน ได้วุ่นวายกันทั้งโรงแรมแน่ๆ ฉันจะอาละวาดให้ดู บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เมคินอยู่ไหน เหมือนโฉมฉายจะคิดว่าเสียงของตัวเองนั้นส่งพลังมาก คุณโฉมฉายครับ เจ้านายกลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ไม่ได้ค้างที่นี่ เจ้านายมีงานที่กรุงเทพต่อครับ แต่เมื่อกี้ประชาสัมพันธ์พูดกับฉันว่าบอกไม่ได้ ยังไงกันแน่ ต้องขอโทษด้วยครับ เด็กใหม่ยังไม่เคยเห็นหน้าเจ้านายเลย เพิ่งจะเข้ามาทำงานได้เจ็ดวันเอง บ้าจริงๆ เมคินเห็นฉันเป็นอะไร ไปไหนมาไหนไม่บอกฉันเลย โฉมฉาย เดินบ่นไปตามทางที่เดินไปห้องพัก เมคินไม่อยู่ แล้วเธอจะอยู่ทำไม หญิงสาวขนของลงไปที่รถ แววตามุ่งมั่นมากว่าจะต้องเจอเมคินให้ได้ โฉมฉาย อัศมา ปีนี้เธออายุสี่สิบปีเท่ากับเมคิน สำหรับคนอายุขนาดเธอไม่ถือว่าแก่ รูปร่างยังดีมาก สมัยเมื่อเธออายุยี่สิบเจ็ด เธอฮอตมาก เกิดมาในครอบครัวมหาเศรษฐี อันดับต้นๆของเมืองไทย มีพี่น้องสามคน เธอเป็นคนโต น้องชายกับน้องสาวของเธอ แต่งงานมีครอบครัว ดำเนินธุรกิจของครอบครัว มีเธอคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ทำงาน ชมชายไปเรียนต่อต่างประเทศ เจอกับเมคินที่นั่น เธอกับเขาแต่งงานกัน ตอนอายุสามสิบสองปี ใช้ชีวิตร่วมกันมา ไม่ถึงห้าปีด้วยซ้ำ เธอกับเขาก็หย่ากัน สมัยอยู่ต่างประเทศ ทั้งเธอและเขาก็มีความสุขดี แต่พอแต่งงานกัน เมคินทุ่มเททำแต่งาน ดูแลแม่ที่ป่วย เพราะพ่อของเขาชอบไปมีเล็กมีน้อย จนได้ภรรยาน้อยเป็นตัวเป็นตน ทำให้ต้องหย่ากับแม่ของเมคิน และทำให้แม่ของเขาป่วย เขาชอบอยู่ต่างจังหวัด ชอบทำไร่ อยู่กับคนงาน แต่เธอไม่ชอบ เธอเคยไปอยู่ที่ไร่กับเขา แต่ก็อยู่ไม่ได้ ชมชายไม่อยากมีลูก เธอไม่ชอบเด็ก เมคินเคยขอให้เธอมีลูกให้ แต่เธอไม่ยอม เขาไม่ค่อยสนใจเธอ สนใจแต่งานกับแม่ สุดท้ายแม่เขาป่วย เพราะรับไม่ได้ที่รู้ว่าสามีมีบ้านเล็ก ถึงขั้นเสียสติ เขาอยากให้เธอช่วยดูแลแม่เขา ใครจะไปดูแลได้ หมอยังไม่รับรักษาเลย สกปรก น่ารังเกียจจะตาย สมัยยังสบายดี ใช่ว่าแม่เมคินจะชอบเธอสักเท่าไหร่ เข้าตำราแม่ผัวลูกสะใภ้ เธอไม่ชอบอยู่ไร่ เธอชอบอยู่ในเมือง ชมชายประชดเมคิน ในเมื่อเขาไม่สนใจเธอ เรื่องอะไรที่เธอจะต้องง้อ ชมชายออกเที่ยว ทำตัวเหมือนไม่มีครอบครัว ทางบ้านเธอก็เตือน แต่เธอไม่เคยฟัง ร้ายแรงสุด จนเมคินขอหย่า เธอทำพลาด ไปคบกับคนของพ่อเธอ ซึ่งมีภรรยาอยู่แล้ว ความมีเงินของโฉมฉาย ทำให้เธอแย่งผู้ชายมาได้ เธอใช้เงินก้อนโต โอนให้ภรรยาเก่า ของสามี อยู่กันได้ไม่นาน ก็ต้องเลิกรากันไป หลังจากนั้น ชมชายก็คบหาคนนั้นคนนี้ตามประสาสาวโสด กระทั่งเธอได้พบกับสามีคนปัจจุบันเป็นฝรั่ง เธอย้ายไปอยู่กับเขาที่อเมริกา ทำธุรกิจที่โน่น อยู่ๆเธอก็นึกเบื่อสามีขึ้นมา หาเรื่องทะเลาะกับเขา เหมือนเดิม สามีฝรั่งเธออยากมีลูก ซึ่งเธอไม่อยากมี ทั้งคู่ทะเลาะกัน เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่อง ชมชายหนีกลับไทย และคนแรกที่เธอคิดถึงคือ เมคิน เธอรู้มาว่าเขายังโสด ไม่น่ายากที่เธอจะสานสัมพันธ์ต่อ อย่างน้อย เมคินเคยรักเธอมาก ถ้าเธอยังอยู่กับเมคิน เธอก็จะสบาย ไม่ต้องทำงานเลยก็ยังได้ ชมชายตัดสินใจเดินทางไปที่ไร่ธาราธรณี ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่เอาเถอะแค่ช่วงแรกๆ ถ้าเมคินยอมรับเธอเมื่อไหร่ ค่อยหาทางเข้าไปอยู่ที่คอนโดของเขาที่กรุงเทพ เธอจะต้องแสดงให้ทุกคนรู้ว่า เธอพร้อมที่จะกลับมาอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เมคิน เธอรู้มาว่าตั้งแต่หย่าร้างกัน เมคินทุ่มเทให้กับการทำงาน สร้างฐานะ ธุรกิจหลายอย่างในเครือของธาราธรณี เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก เขากลายเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมหาศาล ที่สำคัญโสด เขามีผู้หญิงมากมายเธอรู้ แต่เขาก็ไม่เคยให้ความสำคัญกับใคร โฉมฉายมั่นใจว่าเขารอเธอกลับมา เธอวาดฝัน ระหว่างเธอกับเมคิน ถ้าจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง จะต้องมีความสุขมาก เธอมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเอง เทวิกาสะดุ้งตื่นตอนแปดโมงเช้า มองไปที่เตียง เจ้านายยังไม่ตื่น หญิงสาวทำทุกอย่างให้เบาที่สุด เขาบ่นเธอว่านอนดิ้น ตัวเขาก็นอนดิ้นเหมือนกัน คงรู้สึกว่าเธอไม่ได้นอนบนเตียง เขาเลยนอนเต็มเตียงเลย ใช้หมอนคนเดียวทุกอย่าง หมอนข้างก็ก่าย หมอนหนุนก็เอามากอด อีกใบหนุนหัว เทวิกาเดินไปห่มผ้าให้เขา รีบอาบน้ำแต่งตัว เมื่อคืนไม่ได้ปิดแผล เธอใช้เทปบางๆแปะเอาไว้ ก็ไม่น่าเกลียด หญิงสาวล้างแผลเอง วันนี้เขาบอกว่าจะพาเธอไปหาแม่กับน้อง ดีเหมือนกัน จะได้ทำเรื่องเอกสารให้เสร็จ เทวิกาเก็บกระเป๋าและสัมภาระเรียบร้อย รอเมคินไม่ตื่นสักที รู้แล้วว่าเวลาเขานอน เขานอนจริงๆ นอนมาก เธอเดินไปเดินมาเขาก็ยังไม่ตื่น เทวิกา เดินกลับไปที่ห้องของเขา ขนของที่ห้องของเขามาไว้ที่ห้องเธอ เลือกชุดที่เขาจะใส่ออกมาวางไว้ที่เตียง เก็บกระเป๋าเขาให้ด้วย ยังไม่ตื่นอีก หญิงสาวเอนหลังนอนอีกครั้งที่โซฟา เขี่ยโทรศัพท์ไปเรื่อย จนเผลอหลับไปอีกรอบ เมคินตื่นนานแล้ว แต่อยากให้คนมาห่มผ้าให้ นอนเล่นๆก็ดีเหมือนกัน รู้สึกสบายตัวมาก เหมือนตัวเองโดนเทวิกานวดสะกดให้หลับจริงๆ เขานึกภาพเทวิกาเต้นเมื่อคืน แล้วรู้สึกผ่อนคลาย ใครจะคิดว่าเด็กนี่จะบ้าได้ขนาดนั้น เมคินนอนยิ้ม คุณคะ ตื่นแล้วเหรอคะ ลุกอาบน้ำเถอะค่ะ สายมากแล้ว ฉันขนกระเป๋าคุณมาที่นี่แล้ว อาบน้ำเสียที่นี่เลยนะคะ ฉันจะเก็บชุดนอนให้ คิดถึงแม่กับน้องแล้วค่ะ ฉันไลน์บอกแม่แล้วนะคะ แม่จะทำกับข้าวรอ ครับ เขารีบลุกไปอาบน้ำ เกือบสี่โมงเช้าแล้ว เทวิกาพับผ้าห่มเก็บที่นอน ใจเธอตอนนี้อยู่กับแม่และน้อง เรียบร้อยแล้วครับ เมคินส่งชุดนอนใส่มือให้คนที่ยื่นมือมารับ เทวิการีบเก็บทันที เสร็จแล้วค่ะ ไปกันได้เลย จะกินข้าวที่นี่ไหมคะ หรือว่าจะกินในรถ หรือระหว่างทางดี ให้ฉันขับรถให้ไหมคะ คุณจะได้ตรวจงานไปด้วย เห็นมีเมลเข้ามาเพียบเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยตรวจ ตกลงเรากินบนรถนะ ผมสั่งแซนด์วิชกับเครื่องดื่มแล้ว ผู้จัดการโรงแรม เดินมาส่งเมคินและเทวิกาที่รถ ไม่ลืมกระซิบเมคินเรื่องของโฉมฉาย ฉันลานะคะคุณผู้จัดการ มีโอกาสคงได้เจอกันอีก สวัสดีค่ะ ยินดีครับคุณเทวิกา เดินทางปลอดภัยนะครับ เมื่อคืนพวกเราสนุกมาก ขอบคุณเช่นกันค่ะ ฉันก็สนุกมาก ลานะคะ เมคินขับรถออกจากโรงแรมไม่นาน เขาก็เริ่มหิว ฉันหิวแล้ว ขอแซนด์วิชหน่อยสิ ทำไมเขาไม่กินที่ห้องอาหารไปเลยนะ เทวิกาแค่คิดในใจ แต่ก็ส่งแซนด์วิชให้เขา ฉันจะถือยังไงล่ะ ไม่ถนัด ได้ค่ะ ฉันยังเคยทำเลย มืออีกข้างก็ถือ รถเกียร์ออโต้ทำได้อยู่แล้วค่ะ แซนด์วิชชิ้นไม่ใหญ่ แป๊บเดียวก็หมด ฉันก็หิวแล้วค่ะ กินพร้อมกันเลย ไม่งั้นก็ต้องแวะข้างทาง หรือร้านกาแฟ คุณยังไม่มีกาแฟนี่นา จอดเลยค่ะ ข้างหน้ามีปั๊ม เดี๋ยวฉันลงไปซื้อกาแฟให้ คุณกินไปก่อนนะคะ เทวิกาวิ่งลงจากรถไปแล้ว เมคินยิ้ม ที่เขาทำไม่สำเร็จ เด็กนั่นรู้ทัน ไม่ง่าย ถ้านางไม่ยอมก็คือไม่ยอม เขาเชื่อว่าเทวิกาก็รู้ว่าเขาเริ่มคิดยังไง ฉลาดนักนะ อย่ามาหลงรักฉันละกัน เขาไม่ได้กังวลเรื่องของโฉมฉายมากนัก มันจบไปนานแล้ว โฉมฉายไม่ได้มีความรักให้ใคร เธอหวังเพียงความสุขสบาย ทั้งทั้งที่ครอบครัวก็มีเงินมากพอที่จะทำให้โฉมฉายอยู่นิ่งๆ โดยที่ไม่ต้องทำงานก็ได้ เป็นโฉมฉายที่ไม่เคยมีความพอ โฉมฉายมีทุกอย่างขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องทำงาน ได้รับมรดกจากพ่อแม่ แต่ครอบครัวเขาต้องทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีมาจนถึงทุกวันนี้ เขาสร้างเองทุกอย่าง ส่วนที่เขาได้จากแม่เขาไม่เกี่ยว เขาต่อยอดธุรกิจของเขาเอง มากกว่าที่ได้รับมาจากแม่เขาหลายเท่า เขาเคยอยากให้มีมากกว่านี้ อยากรวยให้มากกว่านี้ แต่พอมาเจอคนอย่างเทวิกา เขาเริ่มที่จะปล่อยธุรกิจหลายๆอย่าง รู้สึกว่าพอ ไม่อยากได้เพิ่มแล้ว อยากทำสิ่งที่ชอบที่สุด และจะทำให้ดีที่สุด มาแล้วค่ะ เอ้า ยังไม่กินอีกเหรอคะ ทำอะไรอยู่ เดี๋ยวก็ปวดท้อง นี่เลยเวลามาเยอะแล้วนะคะ เมคินออกรถทันที ยิ้มถูกใจกับเสียงบ่นเล็กๆนั่น ไม่ว่าเทวิกาจะพูดอะไร เขาก็ชอบฟัง สรุปว่า เทวิกาค่อยๆบิแซนด์วิชเป็นคำให้เขา ป้อนจนหมด และเริ่มกินในส่วนของตัวเอง ถ้าท้องเสียอย่ามาโทษฉันนะคะ ไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่เสียงหัวเราะในลำคอเบาๆ เทวิกาส่งน้ำเปล่าตามด้วยกาแฟให้เขา เมคินไม่แวะกินข้าวกลางวัน เขาแวะซื้อข้าวกินบนรถ เทวิกาจัดการให้เขาทุกอย่าง เขาก็เหมือนคนหนุ่มทั่วไป อยากอยู่ใกล้คนที่ชอบ อยากให้คนที่ชอบทำโน่นทำนี่ให้ มันมีความสุข แค่เล็กๆน้อยๆก็อิ่มใจ เทวิกาจะรับความรู้สึกเขาแค่ไหน แค่ไม่ปฏิเสธเขาก็พอใจแล้ว กับผู้หญิงอย่างเทวิกา รุกเร็วไม่ได้ ต้องมีความจริงใจด้วย เขาต้องใช้เวลา เขาพลาดมาแล้วหนึ่งครั้ง ไม่อยากพลาดอีก อายุเขามากกว่าเทวิกาหลายปี ดีใจที่เลขาเขายังไม่มีแฟน ยังมีโอกาส หันมาอีกที เลขาคนดีของเขาก็หลับไปแล้ว โทรศัพท์สองสายสามสายที่โทรหาเขา เมคินไม่รับ ถ้าไม่ใช่วิสาร เทวิกา หรือคุณเมฆลา เทวิกา ตื่นตื่น ถึงแล้ว นี่เธอเอาเปรียบฉันนะ ให้ฉันขับรถคนเดียว เธอหลับตลอดเลย หญิงสาวงัวเงีย ขอโทษนะคะ ฉันหลับเพลินเลย ก็คุณขับรถนิ่มจังเลยนี่คะ เทวิกายกมือไหว้ขอโทษเขา เดี๋ยวขากลับ ฉันขับเองก็ได้ค่ะ เผื่อคุณจะได้นอนบ้าง จริงๆแล้วระยะทางไม่ได้ไกลมาก แต่เมคินขับรถช้า เขาตั้งใจ แต่สุดท้ายก็ถึงจนได้ สวัสดีค่ะแม่ คิดถึงจังเลย หิวข้าวด้วย น้องอยู่ไหมคะ แม่เตรียมข้าวไว้แล้วลูก น้องยังไม่กลับ อ้าว คุณเมคินมาด้วยเหรอ มาค่ะ เข้ามา สวัสดีครับคุณน้า วันนี้มารบกวนนะครับ ขอกินข้าวด้วย และพรุ่งนี้จะขอไปทำบุญด้วยได้ไหมครับ ได้เลยค่ะ น้าเตรียมไว้แล้ว พักที่ไหนกันล่ะลูก วิกา วิกานอนกับแม่ค่ะ จะนอนกอดแม่หายคิดถึงเลย ผมขอพักด้วยนะครับ นอนข้างนอกก็ได้ ผมกินง่ายอยู่ง่าย ได้ยังไงล่ะคะ เดี๋ยวคุณเมคินนอนกับลูกชายนาก็ได้ค่ะ ห้องตั้งกว้าง หรือวิกาว่ายังไงลูก คุณเมคินจะนอนที่นี่จริงๆหรอคะ คุณจะไม่สะดวกนะคะ สะดวกสิ เธอก็รู้ว่าฉันอยู่ง่ายกินง่าย พรุ่งนี้จะได้ออกไปทำบุญที่วัดพร้อมกันเลย ถ้าพักที่อื่น กว่าฉันจะมารับเธอกับคุณน้า มีหวังสาย ไปไม่ทันพระกันพอดี ตามนั้นเลยค่ะ แล้วแต่คุณละกัน แม่มีอะไรให้วิกาช่วยไหมคะ กินเลยได้ไหมคะแม่ หิวมาก รอน้องอีกสักแป๊บนะลูก กำลังมา ถึงปากซอยแล้ว งั้นก็ได้ค่ะแม่ แม่คะ นี่แม่ปลูกเหรอคะ โห งามจัง มีเกือบทุกอย่างเลย ใครขนดินขึ้นมาให้คะเนี่ย วิกาชอบจังเลยค่ะแม่ สะระแหน่งามมาก แม่เก่งจังเลย เสียดายนะคะ ถ้าเราได้อยู่ด้วยกันคงดี แม่รอวิกาอีกสองปีนะคะ แป๊บเดียวเอง สองแม่ลูกคุยกันที่ระเบียง นางทิวาพรปลูกผักสวนครัวเต็มระเบียง แต่จัดการได้ดี ไม่รก อย่าเครียดนะลูก เงินที่วิกาส่งให้ แม่ก็เหลือเก็บทุกเดือน เงินเก่าแม่ก็พอมีบ้าง เดี๋ยวเราหาบ้านที่มีพื้นที่ทำสวนใหม่ก็ได้ วิกาไม่ต้องเสียดายนะลูก ก่อนที่จะมาเป็นดินของแม่ ก็เป็นของตากับยายมาก่อน ก่อนที่จะมาเป็นของตากับยาย ก็เป็นของทวดมาก่อน และก่อนที่จะมาเป็นของทวด เราก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครมาก่อน แม่ไม่คิดมากหรอกลูก ถ้ามันยังจะเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา แม่ไม่อยากให้หนูเครียด จริงๆวิกาก็ไม่เครียดนะคะแม่ วิกาก็คิดเหมือนแม่ ทีแรกเข้าใจว่าแม่เสียดาย เพราะเป็นที่ดินของตากับยายอุตส่าห์มอบไว้ให้ แต่กลับรักษาไว้ไม่ได้ แต่แม่ได้ยินว่าเราคิดเหมือนกัน วิกาก็สบายใจค่ะ ไว้ค่อยหาที่ใหม่นะคะแม่ วิกาขอแค่มีที่ปลูกผักที่ชอบ ปลูกอะไรก็ได้ที่อยากกิน ไม่ต้องเป็นหนี้ ไม่ต้องหรูหรา มีเงินเก็บไว้เผื่อเจ็บป่วย วิกาอยากเก็บเงินบางส่วนไว้ให้น้องด้วยค่ะ เผื่อเขาเรียนจบอยากทำธุรกิจเล็กๆ หรือถ้าเขามีแฟน เขาต้องทำให้แฟนเขามั่นใจในตัวเขาด้วยนะคะแม่ อย่างน้อย เงินสู่ขอผู้หญิงน้องก็ต้องมีไว้ วิกาต้องเตรียมให้น้องตรงนี้ด้วยค่ะ ดีใจนะคะ ที่น้องเป็นเด็กดี วิกาไม่อยู่ น้องก็ดูแลแม่ได้ ถ้าวิกาหางานใหม่ ใกล้ๆคอนโดเราคงดีนะคะแม่ เราจะได้อยู่ด้วยกัน หมดสัญญาเมื่อไหร่ละลูก อีกไม่ถึงเดือนค่ะแม่ เร็วมากเลยนะคะ หนูไม่คิดต่อสัญญาเหรอลูก บริษัทเขาจะจ้างลูกต่อไหม คงไม่หรอกค่ะแม่ วิกาก็ไม่อยากต่อแล้ว อยากมาอยู่ใกล้ๆแม่กับน้อง แล้วเรื่องนายถาวรนั่นล่ะลูก หนูจะทำยังไง ถ้าเขาวนเวียนมาตอแยอีก วิกาจะไม่หนีปัญหาแล้วค่ะแม่ ถ้าคุยไม่รู้เรื่อง ก็ต้องแจ้งความ แม่ก็แล้วแต่ลูกนะ หนูก็อายุมากแล้ว คิดถึงความสุขของตัวเองได้แล้ว มีใครมาชอบหรือชอบใครบ้างหรือยังลูก อย่าบอกนะว่าไม่มี ลูกแม่สวยขนาดนี้ ไม่มีหรอกค่ะแม่ ความสุขของวิกา คือเห็นแม่กับน้องสบายดี และเราได้อยู่ด้วยกัน คงไม่มีใครหลงเข้ามาหรอกค่ะ วิกาไม่ได้เปิดโอกาสให้ใคร อยากอยู่แบบนี้มากกว่า อิสระดี วิกาไม่รีบค่ะ ไม่แน่ วิกาอาจไม่มีเนื้อคู่ก็ได้นะคะแม่ ตรงนี้ลมเย็นดีจัง มีความสุขจังเลยค่ะ สองแม่ลูกคุยกันเพลิน แต่หลังประตูนั่น เมคินยอมเสียมารยาท แอบฟังสองแม่ลูกคุยกัน ทั้งโล่งใจและเริ่มกังวลบางอย่าง